วาย
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาใหม่พี่ไก่ร้องตกใจน้องร้องอะไร
มา
ตัวเองอะทำงง
สวัสดีครับ ใกล้คอนเสิร์ตไปแล้วนะ อยากให้มาจองกันเยอะๆนะครับผม วันที่ สิบเอ็ด ตุลานี้นะ เลือกเพลงนี้เสร็จสับหมดแล้ว รอจะร้องอย่างเดียวแล้วเนี่ย เออ คนไม่เยอะไม่ร้อง ได้ไหมไม่ได้ไหม นะ มากันเยอะๆนะครับผม อยากเห็นบรรยากาศฟินๆอีกรอบหนึ่งนะ มาแสดงพลังให้เห็นว่ามันยังไม่หดหายไปไหนนะครับผม นะ มากันเยอะๆนะครับผม Born to Bright ใช่ไหม Born to be Bright มาดูกันว่า ตอนเด็กๆจนถึงปัจจุบันเนี่ยไบร์ท ไบร์ทผ่านเพลงไหนมาบ้าง แล้วเพลงเหล่านี้มัน มันมีค่ากับไบร์ทยังไงอะไรประมาณนี้ เออ มาร่วมกันนะครับผม ศึกษากันประวัติไบร์ทตอนเด็กๆเป็นยังไงนะ โอเค เจอกันจ้า รับรองสนุกแน่นอน
ต้องมีคำว่าเจอกันจ้าตลอด